สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพระแอบพุทธคุณดีครับ วันนี้เป็นอีกครั้งนะครับที่เรา นำสิ่งดีๆวัตถุมงคลดีๆนะครับ มานำเสนอนะครับ ในช่องพระแอบพุทธคุณดีนะครับ วันนี้ เรามีเหรียญของหลวงพ่อย้อยวัดทรงเสวยนะครับ หลวงพ่อย้อยวัดทรงเสวยก็คือศิษย์หลวงพ่อคอย วัดทรงเสวยนะครับ ซึ่งเป็น เกจิอาจารย์นะครับ หรือว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่านะครับ อยู่ในยุคนั้นนะครับ หลวงพ่อคอยนี่นะครับ ก็เป็น เกจิในสมัยร.5นะครับ ท่าน เป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัดทรงเสวยนะครับ และหลังจากที่ท่านมรณภาพก็เป็นหลวงพ่อย้อยวัดทรงเสวยขึ้นมาเป็น เจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อย้อยนะครับ มีชื่อเสียงเกี่ยวกับ ความศักดิ์สิทธิ์เรื่องเกี่ยวกับ เทพเจ้าแห่งวาจาสิทธิ์นะครับ แห่งแม่น้ำท่าจีนนะครับ ท่านเป็นเจ้าตำรับ ตำรานะครับ แมงมุมขยุ่มทรัพย์นะครับ ก็เป็นวัดเดียวกันกับวัดของส้มฉุนนะครับ ที่โด่งดังนะครับ ในตอนนี้นะครับ เขาบอกว่าหลวงพ่อย้อยกับส้มฉุนนี่เกิดในปีเดียวกันนะครับ แต่ส้มฉุนในจมน้ำตายก่อนนะครับ วันนี้ที่ผมจะนำมาแนะนำนะครับ ก็คือเหรียญ เป็นเหรียญใน รุ่น นี้ครับ รุ่นแจกกฐินนะครับ ข้างหน้าจะเป็นหลวงพ่อย้อยนะจะเขียนว่าพระครูวิชัยสาธุกิจนะครับ เขียนว่าหลวงพ่อย้อยวิจารโนนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นซุ้มไข่ปลาเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับให้สังเกตดูนะครับขณะนี้เขียนว่าที่ระลึกในงานทอดกฐินนะครับ ของวัดทรงเสวยไม่แน่ใจว่าออกปีไหนนะครับ แต่ว่าแจกในงานทอดกฐิน และเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าตีกันในการสร้างน่าจะเป็นเหรียญรุ่น4นะครับ รุ่นแรกก็จะเป็นเหรียญรูปไข่ยาวนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ รุ่นแรก แล้วก็จะมีเป็นเสมานะครับ เสมารุ่น2นะครับ หลังจากรุ่น2ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ เป็นพัดยศ น่าจะเป็นรุ่น3นะครับ และรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นรุ่น4นะครับ ซึ่งรุ่น4นะครับ เมื่อก่อนนี่ราคานี่เกือบพันนะ ในรุ่นนี้ครับได้เงินเกือบพันนะครับ ตอนนี้ราคาตกมาเหลือแค่หลักร้อยกลางๆนะครับ จะเบียดลงมาซะด้วยซ้ำไปนะครับตอนนี้ ท่านก็มีความเก่งเป็นพระท้องที่นะครับ ของอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับ คือผมมีเพื่อนที่เล่นสายนี้อยู่นะครับ นั่นก็คือ เสียเจตนะถ้าเล่นอยู่นะครับ เสี่ยเจตน้องแคน้องแห่เรื่องอะไรนี่แหละท่านอยู่เสี่ยเจตเขาอยู่แถวนั้นนะครับอยู่ใกล้ๆวัดทรงเสวยนะครับ จะเก็บหลวงพ่อย้อยไว้เยอะไว้นานแล้วนะครับ เรื่อง ประสบการณ์นี้ไปถามเสี่ยเจตได้นะครับ ในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับข้างหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อคอยนะครับ ปี 2522 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพระครูวิชัยสาธุกิจหรือว่าหลวงพ่อย้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับตอนแรกก็ถึงหลัก500 700 800เหมือนกันนะแต่ตอนหลังมาก็เหลืออยู่แค่หลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อย้อยก็เป็นเกจิเก่านะครับอยู่ในยุคเดียวกับหลวงพ่อกวยนี่นะครับ ก็เคยเข้าพิธีปลุกเสกกับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อสดวัดหางน้ำสาครนะครับ จะมีอีกหลายเกจิครับที่ปลุกเสกร่วมกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าพิธีหลักเมืองก็เหมือนว่าได้เข้าด้วยนะครับหลวงพ่อย้อยวัดทรงเสวยเนี่ย หลักเมืองชัยนาทปี21นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น5ครับเป็นเหรียญรุ่น5เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายครับเหรียญรุ่นนี้ นะครับ หลวงพ่อย้อยมีเหรียญอยู่5รุ่นนะครับที่ทันตัวนะครับ ก็ตามที่ผมบอกมานะครับ และเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายครับ แต่ผมให้ดูเหรียญรุ่น กฐินอีกทีนึงนะครับนี่ครับ นี่ครับ สำหรับนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่องของเรานะครับที่เรานำมาเสนอนะครับที่เรา นำมาเรียบเรียงให้ฟังนะครับก็ขอให้ฝากกดติดตามเราหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรจะนำเสนอทุกท่านแล้ว แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับคอยติดตามดูนะครับว่าเราจะ เอาอะไรมาให้ทุกท่านได้ชมได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ